นะ
โอ้ สวยมาก
ดูดิ ดูดิอาเกี้มันทะลุออกมาทีใหญ่
อืมสวยมากเลย ถ้ำนี้ถ้ามาหน้าน้ำเขาจะมีน้ำใช่ไหมมีน้ำพายเรือได้
เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดใช่ไหม อ่า ขึ้นมาถึงก็ โอ้ขึ้นไปสูงเหมือนกัน โอ้สูงเหมือนกันนะครับผมไปไม่ถึงมาท่องเที่ยวนะครับก็ระมัดระวังสิ่งของภาระของท่านนะครับสัมภาระของท่านเพราะว่า มีลิงขโมย ของของนักท่องเที่ยวนะครับ มีน้องขึ้นปีน ไปเอามาให้นะ
ง่วงนอน
ง่วง
ถ่ายตอนง่วง
อะไร อะไรลูก
ปลาปืนเลยนะ ไปก็ได้ไม่มีใคร
ไม่ไม่เขาถ่ายรูป
ต้องมาเอา
ปลาลงชื่อวัดวัดเป็นมงคล ใครจะเลี้ยงปลาถุงสิบบาทนะครับอาหารปลา
ลงคนเดียวก็ได้เนาะ
บัตรประชาชนแล้วมีตังค์ด้วยมั้งเห็น
ทางไหนเนี่ย นี่ไงแผนที่ครับลูก โอ้ระวังลิงนะ
อ๋อเขาแย่งกระเป๋าอ่ะ
มันมีเหตุการณ์นี้แล้วแหละ
แม่จะได้อ่าระวังกระเป๋าแม่จะได้มัดไว้ก่อน
ดีนะไม่ใช่รถกระบะมันขึ้นเป็นรถเรา
เอาขึ้นเอาไอ้นั่นไอ้อะไรนะ ขึ้นไปกินเฮ้ย
นี่นะพ่อแม่ด้วยรถกระบะแล้ว เลือกรถเราด้วยรถอื่นแล้ว
รถเรามีอะไร
ที่เหลือมันขึ้นกิน
มันเอาไว้นะมันเอาผลไม้ขึ้นไปกินหลังคา
ไปไหม
อะไรอะร่างกายเตรียมพร้อมใจสั่นมันไม่เป็นน้ำแบบ
จะขึ้นน่ะเหรอ
อืมดีใส่รองเท้าผ้าใบมา
เกินแม่งก็ให้ถอดเขาเพื่อเก่าหรอ
ไม่ขึ้นไป ถูกต้อง
แล้วนี่ที่จุดทอง
นี่เหรอ
พ่อไหว้พระก่อนพ่อ
อืม
ที่จะไปทำที่ไหนไม่ได้ทำเข้าหาใจขึ้นได้
เย็นนะ
มีอยู่เป็นถ้ำเหรอ ถ้ำจริงได้ไหม
ทำจริงอันนี้ทำจริง ไหว้พระก่อนก็ได้ครับออกมาทำ
ก็เป็นแค่ฟังแล้วไม่รู้เลย ไม่อยากจะไป คือแบบ ไม่รู้ว่าไม่เชื่อ
ตัวสุดไม่แท้ไม่ตัวสั้นๆแบบกูหา นิวจับกระเป๋าพี่เลย
เขาห้ามต่อมั้ง อ๋อขึ้นไปได้อีกเนี่ย
ได้ ที่พักพระพ่อ
นี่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 
ก็นี่ไงเราก็ยังจะไป
เออก็นั่นแหละ แล้วลูกอ่ะ
ยังไงไหว้พระอยู่
อุ้ยลมเย็นนะลมเข้ามาทางนู้นนะ
เออมาเย็นดีมากเลย มุดไหมเนี่ย อันนี้คงจะเป็นแท้ไม่ไม่ได้ทำเองเหมือนวัดไอ้หลวงพี่แซมใช่ไหม
แท้แท้ ทำอืม
ที่หลวงพี่
อันนี้แท้ เราลูกก่อน
ไงมาแล้วพิมพ์แล้ว
เออทางขึ้นก็ทำดีนะ
น้าก็เห็นแล้วแหละ
อืม โอ้ทำสวยมากเลย
ความสวยมากเลย นี่ไงข้างบนเรื่อง
อืม ไหว้พระกันก่อน
อ๋อใช่หัว
ต้องเข้าเลยด้วย เออก็ตามพระพญานาค พญานาคก็มา ก็มาถึงถ้ำ เขาจะมากลางคืนไง อืม
ที่เราอยากเอาใช้แสงอ่ะ อืมมีแสงโทรศัพท์เป็นไรอ่ะ
พอแล้วมั้งแม่
ลงได้ปะ ไปได้เหรอ
แม่ไม่ได้ใส่รองเท้าอะ
มันไม่มีแสงโทรศัพท์อ่ะ
ถ่ายไว้มั้งเหรอ
ไม่ต้องลงแล้วไม่ได้ใส่รองเท้าไปอะ
แค่ดูเฉยๆพอแล้วมั้ง ไม่ได้รองเท้ามาไม่ไปเหรอ
อ๋อก็ต้องเอารองเท้าไว้นะ
ไม่ต้องว่าทะลุทางนู้นแหละ
เหรอไปงั้น
โอ้สวยมากเลย
เออ
โอ้นี่มันอยู่แสงอยู่นู่น ถึงว่าลมไม่เย็น ลมเข้าทางนี้
ถ้ำจริงๆ
เฮ้ยเอาเหรียญ
ถ้ำเย็นก็ลง ถ้ำจริงๆนะเนี่ย
ทำจริงสิ
ไม่ใช่วัดหลวงพี่แซม
เนี่ยอย่าไปบอก เดี๋ยวอยู่ในคลิปนี่
อยู่ในคลิปเลย
นั้นทำก็สร้าง
อันนี้ตั้งสร้างอันนี้ตั้งจริง
ทำจริง
พาไปก็ไปก็มาหอด
ถ้ำ โบสถ โอ้ยทางลงแคบๆ ท้องหัว ท้องหัวโอ้ สวยมากเลย ไหว้พระข้างล่าง
ไม่ใช่หรอกเลยวันนี้เนี่ยจะได้นั่งสมาธิ
นั้นออกแล้ว
เดี๋ยวเดินไปดูให้แป๊บนึง
มีรองเท้า อืมสวยมาก
อ๋อถ้านี้เราก็ถ้าเราอ้อมมาเราก็มาเข้านี่เราก็ลอดเข้าเรามาผิดทาง
ไม่แม่ใส่รองเท้าไม่ได้แม่ดูทางเดิน
ไม่ที่จริงเราเข้าข้างนอกเรามาล้างเท้าตรงนี้ไงครีม
เหรอ
เออที่จริงเราอ้อมมาแล้วก็มาลอดตรงนี้
อืมไป่ะป่ะป่ะ ไม่อันนี้ของของพระสงฆ์เขามา
บอก
<laughs> อยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวก็กลัว <laughs> ทิ้งทิ้งแม่งเหรอ
ทิ้งไม่ใช่เหรอ
โอ้สวยมากเลย ถ้ำธรรมชาติ ถ้ำธรรมชาติที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นสวยมาก
นี่
สวยมากเนาะ
ครับสวยเนาะ
ครีม
สวย
ไม่เห็นตรงนี้ไง
ครับ กินดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ไหน ล้มใคร อย่าขึ้นไปตรงนั้นร่างกายในท้องอย่าแตก ไม่งั้นขึ้นมาเลย แต่เด็กเลย อ๋อนี่คือ นี่กี่ตัวนะ
ครับทีละตัว
ไม่ต้องมีแบบ
ไม่ก็ต้องจับทีละตัวไง
ไม่เดี๋ยวดูเดี๋ยว ฝนตกกันตอนนี้ เอ้า ไปตรงกลางนี่ อ้าวช่วงไหนที่สักบุรีมาบอกว่ามีมาเต็มบ้านไม่
คนละอันคนละวัดไม่ใช่เหรอ คนละวัดเลย
ก็เห็นไปดูวัดนั้นบ้าง
โอ้
อยู่ที่นี่ไม่ระยองไม่ใช่เหรอ
วัดอะไรตรงนั้นนะ
นะ
โอเคครับเดี๋ยวต่อไปจะพาดูถ้ำโบสถ์นะครับ
ไม่ใช่ไม่ให้อาหารลิงเนาะ
ดูไปข้างหน้านะ
เขาก็ถือรองเท้ามาด้วยเนี่ยเห็นไหม
เออ แล้วน้องดีใจยัง เออดีนะ
อืมเป็นหินเนี่ย
แม่ให้แม่เต็มใจให้
เป็นหินปูนนั่นเนี่ยนะเนี่ยน้ำน้ำน้ำคงเซาะอ่ะ น้ำหรือลมเซาะเนี่ย
มันต้องมีน้ำอยู่เลยครับ
ไม่อีกข้ามนึงที่น่าสักไปแล้วนั่งเรือรอด
อืม
ไม่งั้นมันคงไม่
อันนั้นคนละวัด
ถ้ามีก็ต้องมีน้ำ
แต่มันสวยธรรมชาตินะน่าเคยไปวัดหลวงพี่แถว
อันนั้น
นั่น
อืม
นี่ออกจากถ้ำแล้ว
ขึ้นไหม
แต่รองเท้ารองเท้าตอนไหนเนี่ย ขึ้นไหม
แล้วนั่นเขาไปไหนกันนะ
ฮะ ก็จะมีถ้ำลงไปอีกหรือมั้ง หรือจะขึ้นสูง หืม แม่ขึ้นปะล่ะ ฮะ ขึ้นมา นี่เขาจะลงทางนี้ นี่ลงทางนี้ก็ได้ พญานาค สวยงามครับ สวยงาม
นี่เนี่ยพ่อเนี่ยสร้างไว้อะ เนี่ยมีไกด์เด็กด้วยก็ดีว่ะ
แล้ว
เนี่ยใช่ด้วยไกด์เด็ก อันนั้น
ไม่รู้นะ สถานปฏิบัติธรรมโปรดรักษาความสงบ ถ้ำภูผาสวรรค์เข้าป่ะ เข้าไปเลย
ไม่ก็ว่าเราเอาเด็กมาไม่คือ
โอ้ปากทางเข้า
ไม่เข้าละ รู้สึกไม่ปลอดภัย
มาจะเป็นอะไร
อ้าว มาทั้งทีไม่บอก
เออ โอ้ยสวยมาก
อืม
โอ้ไม่มาก็เสีย เสียใจแล้วเนี่ยไม่มาเนี่ย
อืม คุ้มมากเลยพี่คุ้มมากเลย
นี่หมา
อีก
มันก็
มาถ้ำเหรอ
มันก็คงเย็นอ่ะ
เขาบอกอย่าเสียงดังปฏิบัติธรรม
เสือคนนะ
สวยมาก โอ้ระวังหัวชนนะใครตัวสูง
ไม่พ่อถ้ามีน้ำก็ได้นั่งเรือหรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าแต่ตกไม่มีไม่มี
ใช่ไหมหรือใช่เนาะ
ไม่แต่มันมีไฟ
ฮะ
น่าจะหรือมันมีน้ำช่วงไหน
ไง มันมีน้ำได้ไงมันมีไฟ
แบบถ้าพีมาช่วงมีน้ำบอก
เออ
ไม่ถ้ามีเนี่ยมันดูผิดอ่ะ
เรา
ไม่รู้นะ
อืม
ไม่มันมีไฟมันจะมีน้ำได้ไง
อืม สวยมากเลย
อืม เราไม่รู้เราเลยไปบริการน้ำร้อน
เออสวยมากนะท่านผู้ชมนะครับแนะนำนะครับ
เราไม่รู้
แนะนำมาเที่ยว
สวยน่ามาเที่ยวลมเย็นเย็นดีอุ๊ระวังหัวนะ
ไม่ได้สูงไม่ถึงหรอก
บอกนี่นะ
หืม
โอ้ สวยมาก
ดูนี่ดูดิอาเกี้ยมันทะลุออกมาดีได้
อืมสวยมากเลย
ก็บอกไม่ได้ใส่รองเท้าแม่
ก็เรามาแต่งเท้ามาเมื่อกี้อ่ะ รอยพระพุทธบาทถ้ำทอง ถูกใจไหมทางนี้ก่อนเหรอ เนี่ยเข้าป่ะ
อ้าวเดี๋ยวตอนออกไปค่อยออกไป
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวค่อยออกไปทางโน้น เข้าได้เหรอ เข้าได้ไม่เห็นเขาออกไปเลย
โอ้ยสวยมากสวยมาก อย่างกับ อย่างกับอะไรนะ
รอยพระพุทธบาท
อย่างกับสวงสวรรค์เลย
อืม
สวยสวย
เข้าดูสิ
โอ้โห
อ่ะสองคนนี้ถ่ายรูปมาว่าสวยๆไหมถ่าย ถ่ายตรงกลางเนี่ยดูดูสิ อืมมาก็ไม่ถ่ายถ่ายไปให้แม่ดูนะ
อืมสวยมากเลยนะ อ่าสุขใจเข้ากล้องหน่อย อ่าเดินมาเรื่อย <laughs> สวยไหม
สวยมาก
อืมอ่าเชิญพี่น้องมาเที่ยวนะ
อืมเดี๋ยวจะพาคุณตาคำมาเที่ยวบ้าง
โอ้ สวยสวย
เนาะ คุ้มกับการขี่รถมาไกลๆ
สวยจริง อ่าดูดูนี่
<laughs> ดูดิ
นี่หันมานี้หันมานี้
อืม
อ่า
อืม
สวยเนี่ยถ้ำสวยมาก เป็นเขาเรียกอะไรนะหินงอกหินย้อยเหรอ เขาหินปูน คุ้มคุ้ม นะมาไกลก็คุ้ม
เนี่ยพี่นัทต้องมายืนถ่ายตรงนี้ไงวะ พ่อนี่มีทางเข้าถ้ำอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงดูรอบๆก่อน
ไม่ได้ให้น้องมาเป็นไกด์ให้เราคนแรก
อืม บุญนี้รากต้นไม้เนี่ย นี่รากต้นไม้นะ อืม รากต้นไม้เนี่ยเขา เอาลงถึงดินน่ะ เห็นไหมรากหรือต้นมัน
อุ้ยพ่อ
รากเนี่ย
พ่อถ่ายรูปตรงนี้เห็นแล้ว
ฮะ
คิมคิมมาถ่ายมุมนี้ จะได้เห็นสวยๆ หนึ่งสอง
สวยมากท่านผู้ชมนะ
หนึ่งสอง
โอ้ แวะมาระยองอย่าลืมมาเที่ยวนะครับ ครับ
ไม่ก็คือก็แบบหันหลังไปทำท่ามา ไง
อู้นี่เป็นปากถ้ำเฮ้ย
เกินก็โดนพ่อดันตกไปไง
สวยมาก
เออมันร่วงมาทำไงอ่ะ พ่อก็ดันมันมีแต่ความสูงเป็นกระไดขั้นอย่างนั้นด้วยไม่ขึ้น
เดี๋ยวเราไปเกี่ยวกันเดี๋ยวไปดาวกับพี่อะไรกัน
เดินตรงนี้ต้องเดินระวังนะ ทำแคบ
ไม่มีรองเท้าผ้าใบเขา
อืม
นี่ดิแกไปตรงนี้กัน
โอ้มีบันไดขึ้นไปตรงนู้นเหรอ
มีมี
เฮ้ยทำไม
โอ้ตรงนี้ก็สวยนะ
อ๋อมีห้องน้ำกลางนี้ด้วย
อืม
อันนี้มันลงหรือ
ความมือสิขึ้นเนี่ย
จนมือเปียกแล้วก็ไม่คว่ำ
สวยมากเลย
น้องกล้าขึ้นหรอ
มาดิ
ไม่กล้า
ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกจับดีๆไป ไปเลยลูกไปไหนๆก็มาแล้วไป ค่อยๆจับไป เดี๋ยวก็กล้าเอง
น้องกลัวเหรอ
เออไปเดี๋ยวป้าอยู่ข้างหลังนี่ไปป้าอยู่ข้างหลัง
พี่ก็กลัว
เหมือนกัน
พี่ก็แกลองมาครั้งก็ลองเออ
พี่ก็กลัวเหมือนกันเลย
จับมันมั่นเออไม่ต้องมองมองข้างบนเลยไม่ต้องมองข้างล่าง เห็นไหม เอาไหม
น้องกลัวพี่ก็กลัวเอาพี่ก็ไม่กล้าไปเหมือนกัน
มาป้าไปแล้วนะนี่ป้าเดี๋ยวไป
พี่ก็กลัวเหมือนกันพูดจริง พี่ไปวัดเขาตะแบก
ลอยนั่นแหละชาติ
ไม่กล้า
ป้าขึ้นเลยนี่ไม่เป็นไรอย่างนั้น มันมั่นคงอยู่
ไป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  เดี๋ยวลอยนั่นก็ได้เดี๋ยวพี่ลง
มาเข้ามา มา มาแล้วมันไม่สูงมากเยี่ยมถ้าน้องไม่กล้าก็เป็นให้น้องอยู่ข้างล่างอ่ะมันก็สูงอยู่เด้ เนี่ยไม่อยากโกหกเนาะ
มันขึ้นไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อย่ามองข้างล่าง
ไม่ใช่มันจะออกตรงโน้นเหรอพ่อ
ออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ตรงข้างโน้นอ่ะ
เดี๋ยว เอาไป
รองเท้าเราไม่มั่นคงจะกลับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะ โหแค่นั้นแหละ
โอ้ไม่ไปดีกว่ามั้งสูงแล้วนี่
ไม่ต้องไปหรอก
อุ้ยไม่ไปหรอก
ไม่น่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอป้าด้วย
ป้าก็ไม่กล้าไป
ป้าก็ไม่กล้าไป
ป้าก็ป๊อตแล้ว
ป้าก็พอแล้ว ป้าก็ไม่ไปแล้วรอป้าด้วย รอป้าด้วย
ระวังตกรู
อย่าบอล
เนี่ยน่ากลัวน่ากลัวทางขึ้นนี่
เออลงน่ากลัวกว่าขึ้นอีกหนูไม่ต้องไปหรอก
ขอบคุณ แต่มันไม่ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยว่าจะมาขึ้นยังสี่เด้อ
ทางมันไม่เหมือนว่าเขาจะแบกลูก
สูสู
ย้อนดูใหม่ ตอนเดินขึ้น
ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่
แหมทำคุย ทำคุยใส่เด็กนะ แหมก็ไปไม่ได้
ตายตายตาย ดีแล้วดีแล้วที่ไม่ไปหนู
ไม่ใช่ว่าไม่ไหวแล้ว
ไปด้วยเนาะ
ไม่
นะ เขามีไฟเนี่ยไปดิ
เอามีคนอยู่ในนั้น
เขาเข้าตรงนู้นไม่ใช่เหรอ เข้าตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่นี่เด็กน้อยค่ะต้องเข้านี้ปะ
มันจะจ้างไกด์น้อยมาดู
ไปบอกน้องอย่าไปกลัวขึ้นมาแล้วแหละอ๋อเข้าใจเลยทำไมมึงไม่ขึ้น
เขาเข้าไปทางนี้เหรอ
ไม่
ไปไม่ได้ครับ
เหรอ
แล้วนี่
อันนี้ล่ะเข้าไปดูเฉยๆเหรอ
ครับผม
มีอะไรไหมข้างใน
มีข้างใน
เอาพ่อไปถ่ายด้วย <laughs> ตัวไฟ
น้ามี
นะ มีน้ำเอาเอาจ้าขอบคุณค่ะ
มีกลัวมีกลัวทีมมีกลัว
อ๋อมันมันมีน้ำซ้อ
ฮะ
มีน้ำซ้อลงมา
ก็ไปดูให้รู้สิเนาะ
อ๋อ เออ โอ้เป็นน้ำ
เนี่ยน้ำน้ำเย็นไหมนะ
อืมอืมอืม
จับดู
น้ำถ้ำน่าจะเย็นอยู่มั้ง
เย็นดิน้ำมัน เย็นไหม
ได้
อ่ะไประวังหัว
มันเป็นเหมือนน้ำซ้อลงมา
ชนกัน นั่งความไปส่องดูตรงนี้อีก
มาดูแล้วมีสะพะ โอ้ยสวยสวย
อ๋อเป็นที่นั่งพระ
อยากรู้ว่าข้างบนมันมีอะไรอ่ะ
ขึ้นไปดิ
แต่มันรองเท้ามันลื่นอ่ะรองเท้าไปยังไม่รู้ขนาดรองเท้าจะบ่อยยังไม่เกาะพื้นเลย
หนูเขาต้องขึ้นไปถึงยอดนะแม่ว่าแล้วอ้อมตรงโน้นหรือเปล่า
อืม
นี่ ปุ๊กปิ๊กมากเลย
โอ้ยสวยสวยสวย สวยมาก อ่ะเป็นไงวันนี้
โอ้โห
ฮะสนุกนะคุ้มสวยนะครับสวย
สวยมาก
ชื่อชื่อวัดอะไรจำได้ป่ะ
จำไม่ได้
อ้าวจำชื่อวัดไม่ได้ละ
ไม่รู้ว่ามีเด็กแล้วจ้างน้องนะ
เออน้องจะได้มีรายได้นะ
ก็ว่ามีเด็กเป็นเด็กนักเรียนหมดแล้วนะ
นั่นแหละน้องจะได้มีรายได้เลย
เหมือนไอซีมเลยอ่ะไอ้น้องซีมไม่เกี่ยว
เอออ่าตอนนี้เราออกจากถ้ำแล้วนะครับ
ที่จริงอะน่า
เมื่อเดือน
มาจ้างน้องมาแล้วจะได้มี
ถ้ำนี้ ถ้ามาหน้าน้ำเขาจะมีน้ำใช่ไหมมีน้ำพายเรือได้
เดือนเจ็ดเหรอเดือนเจ็ด
พ่อทางนี้
เดือนเจ็ดใช่ไหม
อ่า
อ่า
ไม่เคย เดือนฝนหน้าฝนนะ
เออหน้าฝนนั่นแหละ
ก็หมดหมดไม่แล้ว
หน้าฝนมีน้ำอ๋อเข้าใจแล้ว
เหมือนไม่นั่นเลยอ่ะ เหมือน
สวยมากสวยสวยสวย
ต้องใส่หน้าฝนน้ำก็จะไหลออกหรือเปล่า
อืมเนี่ย
เพราะว่ามีน้ำจริงๆเลย
คิดคิดว่าน่าจะมีน้ำตกข้างบนหรือเปล่า <laughs> เดาเดาอีกแล้วเราเราไม่ใช่คนพื้นที่แต่เราเอา
ถ้าเชื่อป่ะว่าถ้าเราเดินมาเราไม่รู้ว่าช่วงน้ำนะหนูว่าเป็นเหมือนในขุนน้ำนางนอนแน่เลย จาหมูป่า
พ่อเขาเรียกถ้ำเพชร
เราก็จะไม่มีทางรอด
อ่าถ้ำเพชรใช่ไหม
ถ้าใครว่ายน้ำเป็นก็รอดนะ
โอ้มีถ้ำอีกแล้วเนี่ยจะไปป่ะ
ทำเพชร
พ่อดูทางสิ
พ่อดูทางด้วย
ไปนิดนึงไปพ่อไปถ่ายรูปแค่นั้น
จริงอะ
มีลิงปะเนี่ย
ไม่เอาอะ
พ่อกลัวด้วยเหรอ
ไม่มันไม่รู้ว่าเป็น
โอ้ยสูงเหมือนกันนะนั่นอะ
คนเนาะ
อุ้ยโน่นน่ะขึ้นไปข้างบนน่ะไปแม่นัด โน่นน่ะทางบันไดขึ้นไปไหม
โบมาไปเลย
แล้วก็เป็นอีกฝั่งนี่
ทางตรงนั้นตีไม่กล้าไป
อ่ะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปถ้ำเพชรนะ ดูนะขึ้นไหวหรือเปล่า ในทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นถ้ำเพชร เป็นทางขึ้นก็ ชันพอสมควร ขึ้นมาถึงก็ โอ้ขึ้นไปสูงเหมือนกัน โอ้สูงเหมือนกันนะครับผมไปไม่ถึง นู่นทางขึ้น รองเท้าไม่เอื้ออำนวยนะครับ ใครก็ ใครมาจะคิดว่าปีนเขาก็ หารองเท้าปีนเขาขึ้นมานะครับ จะได้ไม่ลื่น ผมเอา ได้แค่นี้แหละ ขออนุญาตลงครับ บัวถึงแค่นี้แหละ
เออโน่นน่ะ
อ่า
โอ้ย โน่นโน่นโน่นตัวโน้นที่ขโมยของเขา
ก็ ท่านที่มาท่องเที่ยวนะครับก็ระมัดระวังสิ่งของภาระของท่านนะครับสัมภาระของท่านเพราะว่า มีลิงขโมย ของของนักท่องเที่ยวนะครับ นะมีน้องขึ้นปีน ไปเอามาให้นะ ขโมยบัตรประชาชน นะก็ต้องระมัดระวังนะครับ ที่วัดถ้ำเขาประทุนนะครับก็ อย่าพลาดนะครับก็ใครแวะมาระยองก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ แม่ถ่ายตรงนี้ไหมเนี่ยทีมทีมสวยเนี่ยทีมสวยเนี่ยตรงเนี้ย
มันอยู่ในร่ม
อืม แม่ไปเลย สวยมากเลยเนี่ย
ไม่ ตัวคนไม่สวยไม่ถ่ายหรอก
เอา
<laughs> ให้คนสวยก็ถ่ายไป
อ่ะ ก็โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้มาที่ อะไรนะ
วัดถ้ำเขาประทุน
วัดถ้ำเขาประทุมประทุนนะครับ
อ่าสวยมาก
ก็ พาเดินในลอดถ้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ สวยครับบรรยากาศดี
เออถ่าย
นะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นที่สูงนะเพราะเราไม่ได้เตรียมพร้อม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ